ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะเข้ามาเรียนในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับในวันนี้ อ่า ทีนี้ก่อนที่จะมาเข้าในเรื่องของการแบ่งเซลล์นี่ครับ ครูก็จะ อธิบายตรงที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์นะครับ ซึ่งโครโมโซมของมนุษย์นี่ครับคือหลักๆเลยก็จะเป็นการทวนสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้ โครโมโซมของมนุษย์นี่ครับยังจำได้ไหมครับว่าโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่แท่งครับ กี่แท่งเอ่ย โครโมโซมของมนุษย์นี่ครับก็จะมีทั้งหมด กี่แท่งครับ สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่นั่นเองนะครับ ทีนี้โครโมโซมของมนุษย์นี่ครับก็จะแบ่งออกเป็นออโตโซม หรือและก็เซ็กซ์โครโมโซม ซึ่งออโตโซมเนี่ยครับก็จะมีคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสองครับเรียกว่าออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายนั่นเอง และก็คู่ที่ยี่สิบสามครับก็คือคู่เดียวเลยนะครับ คู่ยี่สิบสามเขาเรียกว่าเซ็กซ์โครโมโซมนะครับหรือว่าโครโมโซมเพศนั่นเองนะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับที่ เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เรามาดูหัวข้อในเรื่องของการแบ่งเซลล์กันนะครับ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะ อ่าทีนี้ในหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ ว่าแบ่งเซลล์เนี่ยมันมีกี่รูปแบบ มียังไงบ้าง ความหมายของการแบ่งเซลล์เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าทีนี้ต่อมานะครับก็คือเป็นในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับ แบบไมโทซิสก็จะมีวิดีโอประกอบเล็กน้อยนะครับ ให้เราดูด้วยเป็นการให้ดูเป็นแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็จะอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าทีนี้ในหัวข้อที่สามครับก็คือเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นสองข้อนี้แล้วนะครับ เราต้องก็แบ่งแยกให้ถูกนะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกับไมโอซิสเนี่ยชื่อมันจะไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันเลย อ่าต่อมาในหัวข้อที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของความแตกต่างของการแบ่งเซลล์ว่า อันนี้คือจะเป็นลักษณะของตารางมาให้เรานะครับว่าความแตกต่างของการแบ่งเซลล์เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือจะเปรียบเทียบระหว่างไมโทซิสและก็ไมโอซิสนะครับอ่าทีนี้ในหัวข้อที่ห้านะครับที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์นะครับ ว่าการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยเขาใช้วิธีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับหรือว่าไมโอซิสนั่นเองนะครับอ่าทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกเลยนะครับ ว่าการแบ่งเซลล์เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีกี่แบบมีลักษณะยังไงนะครับอ่าทีนี้ซึ่งการแบ่งเซลล์เนี่ยครับหลักๆเลยนะครับ มันก็จะ แบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ คือการแบ่งเซลล์เนี่ยแน่นอนว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกนะครับก็คือแบบไมโทซิส คือตรงนี้ครับฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ฝั่งเดียว คือเป็นแบบไมโทซิส ไมโทนะครับ ไมโท ไมโทซิส อ่ะ อีกฝั่งฝั่งขวานะครับ ก็คือเป็นแบบไมโอซิส ซึ่งถ้าสรุปแบบสั้นๆคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ และก็รวดเร็วก็คือไมไมโทซิสเนี่ยให้เราจำได้ให้เราจำว่าไมโทไมทูครับไมโทไมทูเซลล์เริ่มต้นของมันนะครับก็จะเริ่มจากเซลล์เดียว พอได้เซลล์ใหม่นะครับก็จะได้เป็นสองเซลล์เริ่มต้นเราดูไมโทซิสก่อนครับไมโทซิสเนี่ยเริ่มต้นจาก สอง เอ็น คือตัวนี้ครับคือเซลล์เริ่มต้นเริ่มต้นจาก สอง เอ็น นะครับจะได้เป็นสองเซลล์ที่เป็น สอง เอ็น เหมือนกันนะครับเริ่มต้นเซลล์เป็นยังไงเซลล์สุดท้ายที่เกิดกระบวนการแบ่งเซลล์ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับเซลล์รุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นยังไงรุ่นลูกก็เป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือลักษณะของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับก็คืออย่างที่สองครับการแบ่งเซลล์แบบที่สองก็คือเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมไมโอซิสนะครับซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับมันจะมีอยู่สอง step ถ้าคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายมันจะมีอยู่สอง step เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งและก็เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมไมไมโอซิสสองนะครับลักษณะของการแบ่งเซลล์มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับอ่ะทีนี้การแบ่งเซลล์แบบไมไมโอซิสนะครับมันจะมีเริ่มต้นจาก สอง เอ็น เหมือนกันนะครับแต่ว่าเซลล์สุดท้ายเลยเมื่อผ่านกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสและก็ไมไมโอซิสหนึ่งและก็ผ่านกระบวนการไมโอซิสสองนะครับมันจะได้เซลล์สุดท้ายคือสี่เซลล์ด้วยกันนะครับอ่ะถ้าสมมติหลักการง่ายๆถ้าเปรียบเทียบแล้วไมโอซิสเนี่ยเริ่มต้น สอง เอ็น และจะได้ N เดียวที่เป็นสี่เซลล์อ่ะอีกรอบนะครับอีกรอบหนึ่งทวนตั้งแต่เริ่มแรกเลยไมโทซิสเริ่มต้นจากเซลล์เดียวได้สองเซลล์ส่วนไมไมโอซิสเริ่มต้นจากเซลล์เดียวได้สี่เซลล์นะครับแต่ว่าจำนวนเซลล์จะไม่เท่ากันนะครับประมาณนั้นนะนี่คือลักษณะความแตกต่างของมันที่นี้ถ้าสมมติอธิบายคร่าวๆอีกกระบวนการแบ่งเซลล์เนี่ยคือเป็นการเพิ่มจำนวนของเซลล์นะครับในสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆนะครับทีนี้มันมันเพิ่มในมันไม่ได้เพิ่มอย่างเดียวนะครับรวมถึงการเจริญเติบโตและก็รักษาซ่อมแซมเซลล์ร่างกายด้วยในเซลล์ร่างกายเนี่ยมันจะเพิ่มและก็แบ่งเซลล์ในกรณีที่ร่างกายของเราเนี่ยมันมีการสึกหรอประมาณนั้นนะครับและก็รวมถึงรวมถึงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ด้วยนะครับซึ่งการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะคงไว้ซึ่งสารพันธุกรรมด้วยนะครับมันจะเชื่อมโยงในเรื่องของพันธุกรรมด้วยนี่คือลักษณะของการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะครับอ่าทีนี้ในลักษณะของสารพันธุกรรมตรงนี้นะครับมันจะทำได้ที่เรื่องของควบคุมและก็ลักษณะของการแสดงออกที่เป็นเอกลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปนะครับนี่คือคร่าวๆและก็หลักการของการแบ่งเซลล์นะครับอ่าต่อมานะครับนี่คือเป็นวิดีโอนะครับในเรื่องของไมไมโทซิสนะครับซึ่งบ่งบอกว่าอ่าเดี๋ยวครูอธิบายนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอของเรานะครับซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับจะจะเป็นการแบ่งเซลล์ที่ ได้เซลล์ใหม่เริ่มต้นคือเซลล์เดียวแต่ได้เซลล์ใหม่เป็นสองเซลล์นะครับจะมีลักษณะและก็จำนวนโครโมโซมนะ โครโมโซมเนี่ยอย่างเช่นครูอธิบายก่อนนั้นเนี่ยจาก สอง เอ็น เนี่ย อ่ะดูตรงภาพจาก สอง เอ็น ตรงนี้นะครับ สอง เอ็น ตรงเนี้ยภาพขวามือเล็กๆตรงนี้ครับ ให้เราดูเลเซอร์ อ่ะเริ่มต้นเป็นยังไงเริ่มต้นจากเซลล์เดียวเนี่ยเซลล์เดียวสุดท้ายเลยก็ได้ สอง เอ็น เหมือนกันเรียกว่าเซลล์รูปร่างเหมือนกันเหมือนกันกับเซลล์ตั้งต้นเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นกระบวนการที่ใช้ในการเพิ่มจำนวนของเซลล์ร่างกายนั่นเองนะครับทีนี้ในระหว่างที่ไอ้เจ้าเจ้าเซลล์เนี่ยหรือว่าน้องเซลล์ตรงเนี้ยมันมีการเจริญเติบโตเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไปทดแทนเซลล์ที่เสียหายหรือว่าตายไปนะครับนี่คือเป็นลักษณะของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับเดี๋ยวเราดูไปเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนี่ครับมันเป็นยังไงนะครับ อ่าแล้วเราดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดูว่า
อาจารย์ครับ
มันเป็นกรณียังไงนะครับ
ผมสงสัยครับว่าคนเราเติบโตได้ยังไงครับ ค่อยๆพองขึ้นมาเหมือนลูกโป่งแล้วครับ
การเติบโตของคนเราไม่ใช่การขยายให้ใหญ่ขึ้นเหมือนลูกโป่งนะ ร่างกายของคนเรานั้นประกอบไปด้วยเซลล์ การเติบโตของเราเกิดจากการเพิ่มจำนวนของเซลล์ โดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ในตอนแรกโครมาทินขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเริ่มจากการที่โครมาทินจำลองตัวเองเป็นสองเท่า และขดตัวแน่นทำให้เห็นโครโมโซมหนึ่งแท่งมีสองโครมาทิดและเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไป โครโมโซมมาเรียงตัวกันที่บริเวณกึ่งกลางเซลล์ เกิดการแยกจากกันของโครมาทิดและเยื่อหุ้มเซลล์เริ่มเว้าเพื่อแบ่งไซโทพลาซึม ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้น
อ่าทีนี้เป็นยังไงบ้างครับในในวิดีโอที่เราดูไปอ่าสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยครับก็จะเริ่มต้นจากเซลล์เดียวและก็ได้เซลล์ใหม่นะครับก็คือสองเซลล์ลักษณะของโครโมโซมตั้งต้นนะครับและก็เซลล์ใหม่เนี่ยมันจะมีลักษณะที่เหมือนกันเลยนะครับนี่คือสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับจากวิดีโอครับต่อมานะครับก็คือในหัวข้อที่สามนะครับก็จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับเซลล์เริ่มต้นของมันเลยครับจะเป็น สอง เอ็น นะครับให้เราดูมองมองให้เรามองภาพด้านขวานะครับขวามือ เป็นเริ่มต้นเนี่ยคือ สอง เอ็น นะครับและก็ผ่านกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งจะได้สองเซลล์และจากนั้นมันจะผ่าน ไมมันจะผ่านไมโอซิสสองนะครับมันก็ได้ จากจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่นะครับส่วนเซลล์ที่ได้สี่เซลล์นี้ครับจะเป็นแค่ N เดียวนะครับหรือว่ามันจะมีเพียงโครมาทิดโครมาทิดเดียวภายในเซลล์นั้นนะครับก็หมายความว่ากระบวนการนี้นะครับจะมันมันจะ มันจะแบ่งโครโมโซมของตัวมันเองนะครับเป็นการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับของเซลล์ตั้งต้นนะครับและก็เป็นการแบ่งในลักษณะนี้นะครับมันจะเป็นการส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ใหม่นะครับสร้างเซลล์สืบพันธุ์ใหม่เนาะ อ่ะทีนี้เราไปดูวิดีโอของการแบ่งเซลล์นะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอไมโอซิสเนี่ยมันเป็นการแบ่งเซลล์ยังไงนะครับ
พ่อครับ คนเราเกิดมาได้อย่างไรครับ
คนเราเกิดมาจากการรวมตัวกันของเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์นี้ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ในตอนแรกโครมาทินขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเริ่มจากการที่โครมาทินจำลองตัวเองเป็นสองเท่า และขดตัวแน่นทำให้เห็นโครโมโซมหนึ่งแท่งมีสองโครมาทิด ฮอโมโลกัสโครโมโซมมาเข้าคู่กันบริเวณกลางเซลล์ ฮอโมโลกัสโครโมโซมแยกออกจากกัน เยื่อหุ้มเซลล์เว้า จากนั้นเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์สองเซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีสองโครมาทิด จากนั้นโครมาทิดแยกออกจากกัน เกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีหนึ่งโครมาทิด เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากจำนวนโครโมโซมของเซลล์ร่างกาย เมื่อเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่มารวมตัวกันทำให้เซลล์ร่างกายของลูกมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อและแม่ยังไงล่ะ
อ่าทีนี้จากวิดีโอที่เราดูไปเป็นยังไงกันบ้างครับ ในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ มันจะเริ่มต้นจากเซลล์เดียวนะครับ และก็สุดท้ายเลยนะครับ มันจะได้เป็นสี่เซลล์นะครับ ก็จะคือเป็นจาก สอง เอ็น นะครับ เซลล์สุดท้ายคือได้ N เดียวทั้งหมดสี่เซลล์ สี่ สี่เซลล์นั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะเป็นการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนั่นเองนะครับ ทีนี้การแบ่งเซลล์ในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการแบ่งเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เราไปดูในหัวข้อที่สี่นะครับ ก็คือในเรื่องของความแตกต่างของการแบ่งเซลล์นะครับ ว่าความแตกต่างของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกับไมโอซิสเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร อันนี้คือสรุปจากวิดีโอที่ เราได้ดูไปนะครับในเรื่องของไมโทซิสกับไมโอซิสนะครับอ่ะทีนี้เริ่มอย่างแรกนะครับก็คือไมโทซิสนะครับจะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะครับส่วนไมโอซิสเนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะครับอ่ะต่อมาในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเนี่ยไมโทซิสเนี่ย ผลที่ได้จากการแบ่งเซลล์เนี่ยจากหนึ่งเนี่ยจะเป็นสองเซลล์ส่วนไมโอซิสเนี่ยผลที่ได้จากการแบ่งเซลล์เนี่ยจากหนึ่งจะเป็นสี่เซลล์นะครับอ่าทีนี้ต่อมาในข้อที่สามของไมโทซิสนะครับจำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกนะครับมันจะเท่ากับเซลล์แม่ มันจะเหมือนกันเลยกับเซลล์แม่นะครับอ่าต่อมาคือไมโอซิสในข้อที่ข้อที่สามนะครับก็คือจำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกนะครับจะ เป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์แม่ นะครับจะเป็นคือในตรงนี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ เขาเรียกว่า มีการสืบพันธุ์กันนะครับพ่อกับแม่มีการสืบพันธุ์กันโครโมโซมของพ่อจะลดโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งโครโมโซมของแม่จะลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งและก็มาประกอบ กันระหว่างเซลล์ที่เกิดกระบวนการแบ่งครึ่งนะครับของพ่อกับแม่นะครับมารวมกันให้ได้เป็นสี่สิบหกแท่งหรือว่ายี่สิบสามคู่นะครับต่อมาในข้อที่สี่นะครับแบบไมโทซิสนะครับในข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีการแนบชิดของโครโมโซมที่เป็นคู่กันนะครับและก็ส่วนไมโอซิสเนี่ย จะมีการแนบชิดของโครโมโซมที่เป็นคู่กันนะครับอ่ะต่อมาในข้อที่ห้านะครับของไมโทซิส ไมโทซิสนะครับในข้อที่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าโครโมโซมโครมาทิดนะครับโครมาทิดเนี่ยจะแยกออกจากกันในระยะที่เป็นแอนาเฟสนะครับแอนาเฟสแอนาเฟสเฉยๆนะครับคือไมโทซิสเนี่ยเป็นแบบแอนาเฟสเฉยๆโครมาทิดเนี่ยแยกออกจากกันตรงนั้นแต่ว่าไม แบบไมโอซิสในข้อที่ห้านะครับโครมาทิดเนี่ยมันจะแยกออกจากกันในระยะ แอนาเฟส สองนะครับหรือว่าแอนาเฟสสองนะครับซึ่งกรณีนี้มันจะเกิดตรงที่ไมกระบวนการที่เป็นไมไมโอซิสสองนะครับกระบวนการขั้นตอนที่เป็นไมโอซิสสองนะครับจะแบ่งตรงนี้นะครับต่อมานะครับไมโทซิสในข้อที่หกนะครับเซลล์ลูกนะครับจะมีพันธุกรรมเหมือนกับเซลล์แม่ตรงนี้คือจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าไมโอซิสนะครับเซลล์ลูกเนี่ยจะมีพันธุกรรมต่างกับเซลล์แม่นะครับนี่คือลักษณะความแตกต่างของมันนะครับต่อไปในข้อที่เจ็ดนะครับของไมโทซิสนะครับก็คือจะมีการแบ่งไซโทพลาซึมหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ส่วนไมโอซิสนะครับก็จะเป็นมีการแบ่งเซลล์ของไมโทซิสสองครั้งนะครับก็คือเป็นการแบ่งเซลล์สอง step นะครับเป็นแบบส่วนอันนี้ครับก็คือไม่เป็นการแบ่งเซลล์แบบ step เดียวคือหนึ่งครั้งไมโทซิสอย่างเดียวนะครับแต่ว่าคือตรงนี้จะมีทั้งไมไมโอซิสหนึ่งและก็ไมโอซิสสองนั่นเองแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับที่มันเป็นความแตกต่างกันและก็มีความเหมือนกันระหว่างการแบ่งเซลล์ของไมโทซิสและก็ไมโอซิสและก็ส่วนใหญ่ข้อสอบนะครับมันอาจจะออกในข้อที่หนึ่ง สอง สามประมาณนี้ครับส่วนใหญ่มันจะออกอย่างนี้นะครับให้เราดูตรงนี้ไปด้วยแล้วก็ข้อที่หกก็อาจจะออกแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าต่อมานะครับก็คือในหัวข้อที่ห้านะครับเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์นะครับว่ามันมีการแบ่งเซลล์ยังไงนะครับการแบ่งเซลล์ของมนุษย์นะครับทีนี้การแบ่งเซลล์ของมนุษย์นะครับให้เราดูภาพเลยนะครับให้ดูให้เราดูภาพประกอบเลยนะครับอ่าทีนี้เราอันนี้คือครูจะไม่อ่านให้ฟังนะครับให้เราไปอ่านเองเพราะว่าการอ่านตรงนี้มันก็เหมือนกับภาพที่ครูจะอธิบาย เนี่ยนะครับ อ่ะทีนี้การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อนะครับการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อหรือว่าการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายนะครับเริ่มต้นจากเซลล์ที่มีโครโมโซมทั้งหมดสี่สิบหกแท่งนะครับทีนี้ การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเหมือนครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการแบ่งเซลล์เนี่ยของเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งเกิดกระบวนการที่ลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้เริ่มต้นจากพ่อเนี่ยมีโครโมโซมทั้งหมดสี่สิบหกแท่ง ในกรณีเกิดการแบ่งแล้วมันก็แบ่งออกเป็น ยี่สิบสาม แท่งนะครับ ยี่สิบสาม แท่ง นะและก็จะแบ่งออกเป็น step หนึ่ง step หนึ่งแบบไมโอซิสหนึ่งก็จะได้ยี่สิบสามแท่งและก็ที่เป็นสองเซลล์ส่วนตรงนี้ ก็จะแบ่งเป็นแบบไมโอซิสสองที่ได้สี่เซลล์นะครับก็จะได้สี่เซลล์เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อได้สี่เซลล์นะครับทีนี้ อันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็นอสุจินะครับได้สี่เซลล์แล้วก็เรามาดูเซลล์แม่นะครับซึ่งเซลล์แม่เนี่ยของเซลล์มนุษย์เนี่ยก็เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเหมือนกันนะครับเริ่มต้นจากโครโมโซมที่เป็นสี่สิบหกแท่งและก็เกิดกระบวนการลดจำนวนลงครึ่งหนึ่งก็เหลือยี่สิบสามและก็พอไปแบ่งกันอีกแบบ step ที่สองก็คือแบ่งแบบไมโอซิสสองมันก็จะได้เซลล์เดียวนะครับที่เป็นโครโมโซม ที่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามแท่งนะครับเหมือนกันนะครับการแบ่งในตรงนี้ครับของเซลล์พ่อกับเซลล์แม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกันแบบไมโอซิสเหมือนกันนะครับทีนี้ในกระบวนการตรงนี้นะครับเซลล์ของพ่อนะครับเมื่อแบ่งเป็นอสุจิแล้วครับเซลล์อสุจิแล้วมันจะได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันจะไม่หายไปไหนนะครับ แต่ว่าการแบ่งเซลล์ของเซลล์ไข่นะครับ ได้ทั้งหมดสี่เซลล์เหมือนกันนะครับแต่ว่าอีกสามเซลล์นะครับที่เป็น N เดียวนะครับของเซลล์ไข่เนี่ยมันจะสลายไปนะครับสลายไปสูญหายไปนะครับหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนไข่ฝ่ออะไรประมาณนี้เนี่ยครับอ่ะทีนี้ ในกรณีตรงนี้นะครับเกิดกระบวนการ รวมกันเกิดกระบวนการรวมกันของเซลล์พ่อกับเซลล์แม่นะครับเกิดกระบวนการรวมกันซึ่งกระบวนการรวมกันตรงนี้ครับเรียกว่าปฏิสนธินะครับซึ่งอสุจินะครับก็จะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ของแม่นะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้ถ้าขยายเพิ่มนะครับในเรื่องของการสืบพันธุ์นะครับการอสุจิเนี่ยครับกรณีที่อสุจิเนี่ยเข้าไปปฏิสนธิกับเซลล์ไข่เนี่ยจะเกิดบริเวณท่อนำไข่นะครับตรงนี้จะเกิดบริเวณท่อนำไข่จากนั้นเข้าผสมกันที่บริเวณท่อนำไข่แล้วไอ้ตรงที่เป็นผสมกันผสมกันแล้วเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะมาฝังตัวอยู่ที่ผนังมดลูกนะครับนี่คือลักษณะของการสืบพันธุ์นะครับแต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเรียกว่าการปฏิสนธิเมื่อปฏิสนธิเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเกิดเป็นไซโกตนะครับที่ของพ่อมียี่สิบสามของแม่มียี่สิบสามมามาผสมกันมันก็จะได้สี่สิ หก ตอนที่เป็นไซโกตนะครับ สี่สิบหก ตอนที่เป็นไซโกต มันก็จะได้เด็กทารกตัวน้อยๆน่ารักน่ารักออกมานะครับ นี่คือเป็นการจากนั้นจากนั้นเมื่อกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเรียบร้อยแล้วณตรงนี้มันก็เกิดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสต่อไปนะครับ ซึ่งไมโทซิสเนี่ยมันจะแบ่งหลายๆครั้งนะครับ เพื่อที่เพราะว่าในกรณีตรงเนี้ยจะขยายเพิ่มว่า ในกรณีแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยครับมันก็จะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ส่วนไมโทซิสเนี่ยมันเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายร่างกายเกิดได้เพราะมีกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสหลายๆครั้งนั่นเองนะครับก็จะได้ลูกเกิดขึ้นมานะครับที่ลูกเนี่ยก็จะมีจำนวนโครโมโซมทุกเซลล์เลยหลายๆเซลล์ภายในในร่างกายของมนุษย์นี่ครับจะมีจำนวนโครโมโซมของเซลล์ทั้งหมด สี่สิบหก แท่งนั่นเองนะครับอ่าทีนี้เรามาทบทวนความรู้นะครับที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับอ่าในข้อแรกนะครับเขาถามว่า เพราะเหตุใดจำนวนโครโมโซมของเซลล์ใหม่ที่ได้จากการแบ่งเซลล์ของไมโทซิสจึงเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนะครับจึงเท่ากับเซลล์ตั้งต้น อ่ะ อันนี้ให้เราหยุดวิดีโอเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็หาคำตอบก่อนก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้คำตอบนะครับคำตอบที่ได้ เพราะว่าเหตุผลที่ จำนวนโครโมโซมของเซลล์ใหม่ ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบ ไมโทซิสเนี่ย มันจะเท่ากับเซลล์ตั้งต้นเพราะว่าโครมาทินนี้นะครับจะเป็นจะเหมือนว่ามันจะมันจะจำลองตัวเองนะครับโครมาทินที่มันอยู่ภายในเขาเรียกว่าภายในนิวเคลียสนะครับภายในนิวเคลียสโครมาทินที่อยู่ภายในนิวเคลียส มันจะจำลองตัวเองให้เป็นโครโมโซมที่มีสองโครมาทิดนะครับโครโมโซมหนึ่งที่มีสองโครมาทิด จากนั้นนะครับโครโมโซมจะมาเรียง ตัวบริเวณกึ่งกลางของเซลล์นะครับแต่ละโครมาทิดเนี่ยจะแยกไปอยู่ในเซลล์ใหม่สองเซลล์ซึ่งจะมีโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนั่นเองก็หมายความว่าในกระบวนการตรงนี้นะครับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับเซลล์ตั้งต้นเป็น สอง เอ็น เซลล์ใหม่ที่เกิดมานะครับมันก็จะเป็น สอง เอ็น เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้สองเซลล์นั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือภาพภาพนะครับอ่ะเริ่มแรกนะครับโครมาทิดจำลองตัวเองแล้วก็สร้างโครโมโซมโครมาทิดนะครับที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับก็เกิดกระบวนการจำลองตัวเองให้เกิดเป็นโครโมโซมให้เกิดเป็นโครโมโซมอ่ะจากนั้นนะครับโครมาทิดตรงนี้นะครับที่สองฝั่งตรงนี้สองฝั่งโครมาทิดตรงนี้ครับที่เป็นกรอบสีแดงครอบอยู่นะครับโครมาทิดตรงนี้มันจะแยก มันจะแยก ไปเซลล์ใหม่ครับแยกไปเซลล์ใหม่มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งโครมาทิดเริ่มต้นนะครับมันจะติดกันอยู่จากนั้นมันก็จะแยกออกไปเพื่อที่จะได้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นมานี่คือกระบวนการนะครับที่โค ไอที่ไมโทซิสนะครับมีจำนวนเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนะครับคือลักษณะของการแบ่งเซลล์นะครับ ครับผมคำถามต่อมาในข้อที่สองนะครับเขาถามว่าเหตุเพราะเหตุใดนะครับจำนวนโครโมโซมของเซลล์ใหม่ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสอ่ะ อ่านโจทย์ให้อ่านโจทย์ให้อ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะครับวิเคราะห์โจทย์ให้ได้แบบไมโอซิสนะครับก็ถามถึงแบบไมโอซิสนะครับจึงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนะครับ อ่ะทีนี้คำตอบคำตอบก็คือเพราะว่าโครมาทินนี้นะครับจะมีการจำลองตัวเองโครมาทินตรงนี้ครับโครมาทินตรงนี้ที่อยู่ภายในเซลล์นะครับมันจะมีการจำลองตัวเองให้เป็นโครโมโซมที่มีสองโครมาทิดนะครับอ่ะในโครโมโซมโครโมโซมตัวนี้เขาก็จะมีสองโครมาทิดนะครับก็จะมีการเข้าคู่ของโฮโมโลกัสนะครับโครโมโซมและมาเรียงตัวกันในแนวกึ่งกลางของเซลล์เรียงตัวกันในแนวกึ่งกลางของเซลล์อ่ะเข้าถึงขั้นกระบวนการตรงนี้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวครูเอาเลเซอร์ก่อนนะครับ อ่ะเข้าถึงกระบวนการตรงนี้นะครับเข้าคู่ของเซลล์นะครับอยู่จุดกึ่งกลางและก็มีกระบวนการแยกกันของโฮโมโลกัสโครโมโซมอ่ะตรงนี้นะครับก็จะมีการแยกตัวกันของเส้นใย spindle นะครับ spindle ก็ดึงออกให้แยกออกจากกันนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้เมื่อมันดึงแยกออกจากกันนะครับมันก็จะไปอยู่ในเซลล์ใหม่นะครับ เซลล์ใหม่ซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับที่เกิดกระบวนการที่ได้เซลล์ใหม่นี่นะครับมันจะเรียกว่าสิ้นสุดกระบวนการไมโอซิสหนึ่งนะครับสิ้นสุดกระบวนการไมโอซิสหนึ่งสิ้นสุดไมโอซิสหนึ่งเนี่ยมันจะได้เพียงแค่สองเซลล์จากนั้นนะครับแต่ละโครมาทิดนี่นะครับแต่ละโครมาแต่ละโครมาทิดเนี่ยที่มันติดกันอยู่นะครับ ที่มันมีระหว่างจุดเซนเซนเซนโทเมียเซนโทเมียเนี่ยครับ ไอ้มันที่เป็นเซลล์ใหม่นะครับแต่ละเซลล์เนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะแยกออกจากกันอีกทีหนึ่งเส้น spindle ดึงกันออกอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเกิดกระบวนการเข้ากระบวนการที่เรียกว่าไมโอซิสสองนะครับณตรงนี้คือไมโอซิสสองแยกออกจากกันและก็จะแบ่งเซลล์อีกนะครับอีกสองเซลล์ทั้งหมดรวมเลยนะครับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับผ่านกระบวนการแบบไมโอซิสหนึ่งผ่านกระบวนการแบบไมโอซิสสองเซลล์สุดท้ายเลยมันจะได้เป็นสี่เซลล์นะครับสุดท้ายเลยมันจะได้เป็นสี่เซลล์ที่มีโครมาทินเดียวนั่นเองนะครับทีนี้โครโมโซมเนี่ย ในกระบวนการนี้นะครับแบบไมโอไมไมโอซิส ไมโอซิสเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นการแบ่งจำนวนโครโมโซมของตัวมันเองนะครับลดลงครึ่งหนึ่งนะครับของเซลล์ตั้งต้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้สำหรับใน การเรียนในวันนี้นะครับในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที่นึงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ